สวัสดีครับ ก็ทุกเช้าโค้ชป๊อปจะออกไปข้างนอกก็ นี่เลย ต้องบำรุง Icon Face Eye Serum ก่อน ง่ายมากเลยนะทุกคนเนี่ย แค่ขวดเนี่ยโอ้โหก็สวยแหละโค้ชป๊อปชอบพาไปนะ พาไปทุกที่เลยเนี่ยเราแค่หมุนแค่นี้นะครับ ดูเนื้อครีมนะฮะโอ้โหแล้วหยดไปที่จุดที่เราต้องการบำรุงเลยนะครับ เอาละโอเค ที่คางด้วยที่คอด้วยอ่ะ อืม จริงแล้วเนี่ยโค้ชป๊อปนี่ใช้ทั่วเลยนะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้มี Exo Cream มาช่วยเอาล่ะนะครับ ก็วิธีไม่ยากเลยนะครับ เราแค่แปะแปะแปะแค่นี้นะครับ หรือจะนวดก็ได้นะ อืมเบาๆนะทุกคน เพราะว่าเนื้อนะครับของ Icon Face Eye Serum เนี่ยซึมซับเร็วเมื่อกี้เราหยดไปที่คอที่คอนี่ก็จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องบำรุงให้มีผิวที่มีสุขภาพแข็งแรงเอาล่ะ โอเค ง่ายไหมเนี่ยครับ การบำรุง Icon Face Eye Serum เพื่อนแท้ของโค้ชป๊อป theicongroup โอ้โห ฉ่ำวาวไหมฉ่ำวาวเลย สวัสดีครับ อย่าลืมใช้ Icon Face Eye Serum ด้วย